อ้ายเพิ่นหามเข้าไปได้บ่อ้าโตเอ้าบาดนี้
พี่น้องเอ้ย
ไว้ไว้เตียงก่อนก็ได้ เงินกะ2,000,000กีบ
โดย
นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดยสาธุขอมกขอบใจเพิ่นเด้อผู้ข้าเห็นแบบนี้ก็ดีใจ
อ่าน้องละ โดย โดย โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเนาะอ่าบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่ที่เฮือนน้องดำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามื้อนี้ทางสาวมุกดาก็ได้รับเป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่ใจดีเฮาอยู่ทางฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ทางสาวมุกดาก็ขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อเนาะที่ว่าเพิ่นอ่าให้ทางสาวมุกดาเป็นสะพานบุญมาให้โดยตลอดและก็ support ทางสาวมุกดาเนาะก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อเพิ่นก็บ่ให้ประสงค์ออกชื่อเสียงเรียงนามเนาะก็มีแต่ผู้ใหญ่ใจดีเฮานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือตอนนี้ก็ทางสาวมุกดาก็ได้มากับบ่าวถาเนาะก็ได้ซื้อข้าวมาให้ทางอ่าน้องดำเพิ่นพอดีว่าเฮาได้เผยแพร่วิดีโอออกไปมื้อนั้นก็น้องเพิ่นก็ว่าสิ เอาเงินส่วนหนึ่งไปซื้อข้าวเนาะแล้วก็เอาส่วนหนึ่งน่ะไปต่อยาเนาะเฮาก็เลยอันน่ะทางผู้ใหญ่เพิ่นเห็นมาเพิ่นก็เลยอ่าซอยทั้งข้าวแล้วก็ซอยทั้งยาพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็ดีใจทางครอบครัวน้องดำเพิ่นหลายๆก็ตอนนี้ทางสาวมุกดาก็บ่ได้เอาข้าวมาเองเนาะเพราะว่าอันน่ะคือในบ้านเพิ่นนี่คือจะมีโรงสีพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็เลยทางสาวมุกดาไปซื้อแล้วก็ให้ทางอ่าเจ้าของเพิ่นมาส่งให้เอง เพราะว่าเส้นทางมันลำบากแฮงเนาะเพราะว่าทางสาวมุกดาก็อาซองมา เอ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวทางสาวมุกดาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่นเอาข้าวมาส่งแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเบิ่งไปโซนนำกันเพราะว่าเส้นทางเนี่ยก็ลำบากแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยอ่ะทางสาวมุกดาก็ให้เพิ่นเอาข้าวมาส่งเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ฮู้ว่าสิรอดหรือบ่เพอทางสาวมุกดาเอารถอ่ามอเตอร์ไซค์มาเนาะก็เลยให้ทางอ่าเพิ่นมาส่งให้ทางพุ่นน่ะเส้นทางโคตรลำบากเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้สวนมาได้
ทางพ่อแม่พี่น้อง
เออบึกบืนโหบอนนี้ก็พอแห้งแล้วนี่ โอ้ ได้บ่ เออพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้อ่าโอ้โอ้พระราชหันสามมุกดากับพระราชแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็พอดีว่าทางในบ้านเพิ่นมีโรงสีเนาะเฮาก็เลยอันน่ะให้เพิ่นมาส่งให้พอทางสามมุกก็เอารถจักรมา
เพิ่นก็ได้เอารถจักรใส่รถจักรมาส่ง
อ้ายเพิ่นหามเข้าไปได้บ่อ้าโตเอ้าบาดนี้
พี่น้องเอ้ย
ไว้ไว้เตียงก่อนก็ได้ โดยขอบใจหลายๆเด้อ โดยเอออ่าสำบายดีนะตู้แม่ โดยสบายดีทั้งน้องดำเพิ่นนำเนาะ
โดยโดย
อ่า อ่าซื้อข้าวสารมาให้เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง50กิโลอ่าตัวอ่าเนาะกาซื้อข้าวสารมาให้เพิ่น
มาเพิ่นเป็นที่เรียบร้อย
เรียบร้อย 50โลเนาะพอดีว่าทางอันน่ะเฮาก็บ่ได้เอาเข้ามาเอง
โดยโดย
พอขี่มอเตอร์ไซค์มาเพราะบ้านน้องดำเพิ่นก็มีโรงสีข้าวเนาะก็เลยให้เพิ่นมาส่งให้ยังดีแล้วบ่ทา <laughs> พอละกั้นใจเพิ่นบ่มาส่งเนาะ
โดยเนาะ กลับมาทั้งสองจอบผลอยู่
เจาะฝนเนาะว่าสิเข้ามาเมื่อวานนี้ก็ฝนมันตก
โดยฝนตก
โดย
แม่นมาบ่ได้เมื่อวานเนาะเพราะว่าเรามีข้าวเมื่อวานนี้เนาะบ่แม่นเรามีข้าวเราว่าสิซื้อข้าวมาเรียนมาบ่ได้เนาะก็เลยจอบอยู่เนาะบ่ทา
โดย จอบเบิ่งผล พอผลสอบปุ๊บก็มาปุ๊บเลย
ก็พอดีอะฝนเซา อืมแล้วเป็นจั่งใดก็พอดีเลยเนาะตอนนั้นน่ะเรา
อืม มาพี่อีด่ามาพี่ มาพี่ไว้
บ่มาจ้อย
กล้า
ไปได้น้องหลายกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
โดย กินแล้ว
อื
อืมได้ไปสั่งกินมื้อนี้
ม
ปิ้งกบ
อ
ปิ้งกบื
มปิ้งกบ
โดยเนาะ
เออบ่ท่าข้อยเอายามาให้น้องโลดข้อยลืมแด่น่ะ อ่าก็คืออันน่ะเนาะเอายามาให้เพิ่นอีกบ่ท่าเอ้ย
โดยโดย
เป็นแน่น้องแพแน่นั่นหาใครแน่บ่
ก็ไข้ๆแหน่โดย
โอ้แล้วแล้วตุ่มนั้นได้มันได้แวบอยู่บ่
เพิ่นก็ยังไม่ได้แบบ
ยังคือเก่าแม่นบ่
ยัง โดย แต่ก็ว่าไข้ ไข้ลงแบบอยู่หน่อยหนึ่งแบบนั้นน่ะโดย
อืม
ขึ้นมานั่งดีๆสบายดีเพิ่นไว้
อ่ามาสบายดีป้าลุงลูก
มาสบายดีสบายดีล่ะสบายดีอยู่
สบายดีเพิ่นไว้
พี่มานั่งทางหน้าแม่พี่ไว้
มานั่งนี่มา
เออสบายดีป้าลุงลูกๆสบายดีว่าสิเอ
อืม
ออืมเฮ็ดไปลอยอยู่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเป็นได้อีหล่ากินข้าวแล้วบ่ฮะ กินแล้วบ่เจ้าน่ะฮะ
บอกเพิ่นได้ไหม
เด้
หยัง
<laughs> หยังว่าซั่นอ้าแม่บอกก็บ่ได้มีขนมเนาะมาให้อ่าก็คือทางอาณาผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเนาะเห็นทางอาณา
โดย
แผลน้องดำหั้นแหละบ่าวทายเพิ่นก็เลยให้ทางสาวมุกดาซื้อยาทาแผล
โดยโดย
โดย
ตัวที่มันเป็นตุ่มหั้นน้อง
โดย
อ่าแต่ก็เป็นยาที่ว่าดีพวกบาดแผลบ่อิหยังประมาณนี้แหละ
โดยแม่น
โดย
ข้อยก็ตามเพิ่นมาเนาะทาง
ก็คือพี่น้องฝั่งไทยเราน่ะเพิ่นก็แนะนำให้เนาะสมมุติเนาะ
โดย
โดยพอดีว่าทางอันผู้ที่เพิ่นซื้อข้าวให้นี่เนาะก็เป็นพี่น้องฝั่งไทยเนาะ
โดย โดย
โดย
เพิ่นก็บ่ให้ออกประสงค์ชื่อเสียงเรียงนาม
โดย
อ่าเพิ่นก็ขายแบบประเภทแบบว่าเป็นอ่าเปิดร้านขายยาบ่ทาเนาะ
โดย
เพิ่นก็สิพอรู้อยู่เพิ่นก็เลยว่าให้ทางสาวมุกดาหั้นซื้อยาที่ว่าทาแผลเพิ่นว่าเอา
อืมโดยโดย
โดย
มาให้น้องเพิ่นนะเนาะ
ถ้าคือ
โดยสาธุขอบมกขอบใจเพิ่น
สมมุติ ถ้าคือพี่น้องฝั่งไทย
เด้อ
โดย
เราเพิ่นฮ้องว่าอิหยังก็สมมุติ
งูสวัดบ่
อ๋อประมาณนี้เนาะ
โอ
อืม้
โดย
อันนี้ก็คือทาอันทุกๆสองชั่วโมงเด้อน้อง
โดย
อ่าทาทาอ่าแป้วใส่บริเวณที่ว่ามันเป็นตุ่มน่ะ
โดย โดย
อื ม
โดยก็สาธุผู้ข้าก็ดีใจเห็นแบบนี้ก็โดย
โดยดีแล้วดีแล้วเนาะมีผู้ใหญ่ทางเราก็ดีใจคือกันเนาะบ่ทาเพราะว่าอ่าได้มาถ่ายคลิปถ่ายทำก็
โดย โดย โดย
เห็นทางน้องเพิ่นเนาะว่าเงินเงินที่มีก็ส่วนหนึ่งก็สิว่าอันหยังไปต่อยาบ่เพิ่นว่า
โดยก็ โดยแล้วก็ซื้อข้าวพร้อมพุ่นน่ะ
สิซื้อข้าวนำเนาะ
โดย
<laughs> ก็เลยอันน่ะซื้อข้าวมาให้เลยซะมื้อนี้เนาะ 50
หนึ่งกระสอบ
โดย
โล
เนาะ 50
โดย
ก็คือสิกุ้มอยู่จักเดือนหนึ่งฮอดบ่
โล
โดย
น้อง
โดย
โดยกุ้มไปโดย
ฮอดอยู่เนาะ โอ้50โลนี่ก็หลายเติบได้บ่ท่าเนาะ
โดยเฮิงเติบโดย
อืมก็ยังบ่พอได้บ่ท่า
ยังไงอีกสมุก
ยังเงินอีกได้
อา
เอ
ยังเงินพร้อมเนาะโดย
อ เบิ่งเบิ่งอ่าก็อ่าสอ่าตู้แม่สำบายดีป้าลุงอีกเทื่อหนึงเนาะโดยก็มื้อนี้เฮาก็ให้ทางตู้แม่เพิ่นเข้ามานำเนาะ <laughs> มาแต่ละเทื่อก็มีแต่ทายน้องดำกับตู้จิ๋วเฮาเนาะ
โด ย โดยโดย
โดย
อ่าก็คือทางมอบข้าวให้แล้ว50โล
โดย
ก็ยังบ่เบิดบ่ท่าเอ้ย
ยังหยังต่อสมุก
รางวัล
รางวัล
รางวัลเนาะเออก็สิได้
รางวัลคนขยันเนาะ
มอบเงินให้น้องดำอ่าช่วยเรื่องค่าหืดค่ายาเนาะแม่เนาะเพราะว่าไป
โดย
ต่อหืดต่อยาแต่ละเทื่อนี่ก็สมมาอยู่พังน้องเพิ่นเว้าเนาะคันบ่มีเงินก็ให้แต่ละมื้อเพิ่นว่าเนาะ
ไปใช่แล้วลูกล่ะ
บัดนี้หันแผลน้องเพิ่นก็ยังบ่ทันเซาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
ก็
อยู่ดีๆ
เงินจากอ่าเรือซื้อซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะซื้อหืดซื้อยา
อยู่ดีๆลูกล่ะ มาเคบจะเด้มาเคบป่ามาเฮ
โดย
อ่าเดี๋ยวทางสามมุกดาวันก็สิเอาให้ทางน้องดำเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นจำนวนเงินก็สองล้านกีบ
โดย
นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
สาธุโดย โดยสาธุขอมกขอบใจเพิ่นเด้อผู้ข้าเห็นแบบนี้ก็ดีใจ
อ่าน้องละ โดย โดย
โดย
โดยเพิ่นอยู่ดีมีแรงบุญค้ำบุญสู่
โดย
โดย นอนหลับให้เพิ่นได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เพิ่นได้เงินแสนแบนมือไปขอเพิ่นได้แก้วมณีโคตรโทษให้อย่ามาผ่านมารให้อย่ามาเบียดเพิ่นเด้อสาธุ
โดย โดย สาธุเนาะ
โดย
ก็เป็นทางพี่น้องฝั่งไทยหั้นแหละน้องหล่าเนาะ
โดยก็ขอมกขอบใจผู้ข้าเห็นก็ดีใจโดย
ก็ <laughs> โดยก็ดีใจดีใจนำเนาะ
ที่เพิ่นช่วยเหลือคนทุกข์คนยากคือผู้ข้าก็โดย
โดย เพอเพิ่นก็ได้เบิ่งคลิปหั้นแหละเพอเพิ่นก็ส่งเงินมาให้ได้สองมื้อนี้แล้วว่าถ้าแต่ว่า
โดย โดย
เมื่อวานนี้เราว่าสิเข้ามาเนาะแต่เข้ามาบ่ได้ฝนตกเมื่อวานนี้กับผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่ให้ประสงค์ออกชื่อเสียงเรียงนามมีแต่ว่ารู้แต่ว่า
ฝนตกโดย
โดย
ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ฝั่งไทยเนาะ
โดย
อ่าเราก็สาธุบุญคุณเพิ่นอยู่เพราะว่าเราได้เผยแพร่วิดีโอออกไปก็เพิ่นก็เห็นทางน้องดำเพิ่นเนาะ
โดย โดย
ก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเรื่อง
โดย
โดย
อ่าข้าวน้ำซ้ำปลาแล้วก็เป็นเงินเป็นทองไปต่อหืดต่อยาเนาะบ่ทา
โดย
หาตู้แม่ได้บัดนี้ฝากหยังถึงเพิ่นบัดนี้เอ้า
สาธุเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแหงเพิ่นคิดดีสงสารเมตตาปรานีเออ ปิ่นโปลูกผู้ข้าก็ขอให้ดีเด้อลูกผู้ข้าก็ดีเพิ่นก็ให้อยู่ดีสบายเด้อสาธุเด้อนอนหลับให้เพิ่นได้เงินหมื่นตื่นไปมื้อเช้าขอให้เพิ่นได้เงินแสนแบนมือไปให้เล็กแก้มมีโคตรทนให้อย่ามาพานหมานให้อย่ามาเบดเพิ่นเด้อแต่นี่ต่อไปให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนสาธุ
โดย โดย โดยสาธุเนาะพ่อแม่
โดย
เนาะ
พี่น้องเอ้ย
ก็ขอบมกขอบใจทั้งสาวมุก
ขอบมกขอบใจทาง
กองมี
โดย
อันลูกสาวนี่ที่ชื่อว่านั่นเลยก็
ผู้ข้าก็โดย
อ่า ลูกน่ะชื่อมุกดาวันอันนี้บ่าวถา
โดยบ่าวทากับสาวมุกดาหวันเนี่ย
อืม
ขอบมก
เออ
ปะทากับสาวมุกตะวันเขาเฮาเพิ่นอยู่ดีมีแหงเด้อลูกเด้อ
ขอบใจเด้อ โดย
โดยแม่
เออเที่ยวระแวงไปมากับบ่เฮอเพิ่นเจ็บเพิ่นเป็นเฮอเพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเฮอได้เบิ่งมนุษย์มนานี่แหละสาธุอืม
ไปทางเหลือก็เฮอปลอดภัยโดย
โ
ไผเด้
ขอบใจทั้งผู้ใหญ่
ดย
อ
ใจดีเพิ่นพร้อมเพิ่นอยู่ดีมีแหงบุญค้ำบุญสู่เฮออายุมั่นขวัญยืนเด้อสาธุ
สาธุเนาะอ่าดีใจดีใจนำหลายๆ
โดย โดย
แสนที่ดีใจ
เนาะ
โดยข้าก็ดีใจโดย
จากว่าตั้งแต่นั้นมาจักหาก็เคยพ้อจักเนาะแม่เคยเห็นแต่ครอบครัวอื่นแหน่เนาะแม่นบ่
โดย
โดย
เพราะว่าที่ผ่านมานี่ก็เคยน่าจะเคยได้ยินเรื่องยูทูบเบอร์เนาะบ่าวทา
โดย เพราะว่า
อ่าแต่ว่าเขตใกล้นี่ก็อ่าบ่บ่ค่อยได้นั่นเนาะบ่าวทา
โดยส่วนหลายมีแต่ไปเขตอื่นเนาะสมมุติเนาะ
โดย
โดย
แต่ทางแม่เพิ่นก็คือสิเคยเห็นแต่ไทยอ่าทางในช่องน่ะเนาะว่าไปช่วยครอบครัวนั้นครอบครัวนี้เนาะก็เพิ่งจะมาเจอกับครอบครัวตัวเองหั้นแหละเบิ่ง
โดย
โดยสาธุ
อ่าสิไปหาอันหารับจ้างก็เนาะสมมุติเนาะเพื่อสิได้เงินล้านเนาะ
โอ้
อ
โดย
ย สิไป
ก็ได้
าแต่
รับจ้างจั่งใดแม่ก็งอมๆเฒ่าๆได้
ด้าม 10 ด้ามสาวเพิ่นเฮาเพิ่นซื้อแบบนั้น
อ
โดยเพื่อืสิ
โดย
ม
ได้บ่แม่นง่ายเนาะ
โดย
โดย
ลูกเจ็บเป็นนี่แม่นั้นได้แต่ให้
อืม
บัดเพิ่นมาซอยก็สาธุให้เพิ่นรุ่งเพิ่นเฮิงเพิ่นหั่งเพิ่น
โดย
โดยแม่
มี
หมดคู่คู่คู่คนนั่นแหละ
คู่ผู้คู่คน
โดยเนาะ
โดยข้าก็ขอมกขอบใจทั้งผู้ใหญ่เพิ่นที่ช่วยมาก็เฮออยู่ดีมีแรงหมดคู่คู่คู่คนให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงบุญค้ำบุญสู่เพิ่นโดย
โดย โดย
ข้าวนำก็ได้กินน้ำเพิ่น
โดย
โดย
อืมคือเว้าหั้นแหละแบบว่า
ก็คืออยาก
โดย
อันหาเงินนี่ แม่เคยซื้ออยู่บ่เป็นแบบว่าสอบใหญ่ไว้แบบ
บ่
บ่เคยแม่นบ่
โดย
ได้เทื่อสาวสามสิบสี่สิบห้าสิบไปซื้อเป็นโล
เคยซื้อแต่แบบใด โอ
อืม
ข้าว้แข็งก็ได้ซื้อกินข้าวป่ายมาปนกันก็ได้ซื้อ
อย่าแอ่วเด้อลูกเด้อ
อ๋อโดย
กิน แบบนั้นหั้นนะเพือๆบ่ทันก็ขอนำหมู่บ้าน
อ ม โอ้ เคยไปขอบ่แม่
ขอแล้วนำหมู่บ้าน
โอ
บ้านอื่นก็ขอก็เพิ่นก็เฮ้อพอได้กินนั่นแหละบ่ได้
้
อืมเพิ่นก็
อืม
ประมาทบ้านเมืองสาธุ
อีตนเนาะโดยโดย อ่าถูกมนุษย์ด้วยกันเนาะสมมุติเนาะก็เบิ่งกันไปนำแหละเนาะ
โดย โดย
บัดมาเห็นเป็นซอบเป็นซอบหนึ่งนี่ก็แสนที่ดีใจนำเพิ่น
โอ้
ก็คือสิกุ้มหลายมื้อหลายเดือนอยู่เนาะ
สาธุเพิ่นอยู่ดีมี
โดย
คือว่าเนาะ
โดย
คุ้มโดย
ฮอดบ่เดือนแม่
อืม
ฮอดเดือนหนึ่งเป่าหนึ่ง
อืม ได้อยู่เดือนหนึ่งเนาะ
อืม 50โลเนาะสมมุติเนาะ
โดย
เพราะว่าทางอันน่ะเพิ่นก็ผู้ใหญ่ก็มีแต่ตู้แม่ตู้พ่อแล้วก็น้องน้องดำเนาะก็
โดย
โดย
หั้นก็มีแต่เด็กน้อย
โดย
แล้วก็หลานผู้หนึ่งเนาะผู้
โดย
กับหลาน
นั้นก็ใหญ่อยู่ผู้หนึ่งก็
โดย
อืม
แล้วเพิ่นไปเฮ็ดเวียกบ่ซะผู้นั้นน่ะ
โดย
มื้อนี้นี่เพิ่นบ่สำบายไข้
มื้อนี้เพิ่นไข้
เอ้า เป็นไข้ซ้ำ
โดย
อ
นอนกินืยานี่
ม เพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสซะนั่นน่ะ
ไปเอ็ดอยู่ตลาดอยู่ฮาเซโนนี่โดย
อ๋อ
อื
เฮ็ดเวียกอยู่ตลาด
ม
โดย
เฮ็ดเวียกเกี่ยวกับหยังก่อนเนาะ
เพิ่นก็ยกเครื่องยกของนั่นล่ะโดย
อ๋อไปเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับยกเครื่องยกของ
โดยเพิ่นอยู่ร้าน
โดย
ผู้หญิงบ่
ร้าน ผู้ชาย
โอ้ผู้ชาย
โดย
อืม
มีแต่หลานผู้นี้บ่ไปหาเงินน่ะ
โดยก็คันตั้งแต่ผู้ค้ายังไม่ทันเป็นพู้นแล้วก็ผู้ค้าแหน่ไปก็โดย
อืม
ก็ไปหาช่วยกัน
อันนี้เพิ่นก็เป็นแม่ลูกอ่อนเนาะแถมยังมาเป็นอันนี่ในนมก็
โดย โดย แล้วก็แม่ก็ไปคันเพิ่นมีเจ็บแข้งเจ็บขาอันนี้ก็เฒ่าลงแฮงพี่เลยก็ไป
อืม
มีเป็นเพิ่นยังเป็น
โดย
หาซื้อมื้อนั่นแหละกินไปหั่นแหละบัดซ้ำ
แบบนี้อีกโดย
อืม
บ่ตื้มลูกเป็นแนวนี้โลดสาธุบ่ได้บนพึ่ง
บัดแฮ่ง
โดย
ข้าอาศัยขอให้ลูกผู้ข้าดี
อืม
โดยโดย
สาธุแล้ว
โดย
นี่ผู้ชวน
คือว่าหั้นแหละแบบว่าอัน
ข้าก็ดีใจโดย
บ้านนอกคอกนาเราเนาะแม่เนาะ
โดย
เงินคำมันหายากใดซั่วสิได้เทื่อละแสนสองแสนนี่โอ๊ยสิว่าแนวใด
โดย โดย
ยากเนาะสมมุติเนาะ
สี่ห้ามื้อ
อย่ารู้
โดย
อย่าแอบลูกอย่าแอบ
อย่า
แอบหยังอะน่ะฮะเจ้าอยากได้หยังหั้นน่ะ
เอาเงินเพิ่น5,000กีบอยู่ในทงนี่เซอแล้วก็จะได้
เออคือบ่ให้เพิ่นโลดเออ <laughs> เบิ่งเบิ่งแม่มุกมีบ่เบิ่งเบิ่งก่อนเด้อจะมีอยู่นะเบิ่งเอาเงินให้ไปซื้อขนมก่อนเท่าไรขนมเจ้าน่ะอีหล่ะฮะเท่าไรขนมเจ้าน่ะอ้ายน่ะมีเงินหกพันนี่น่ะแม่มุกมีเงินน้อยหกพันนี่อ้าแฮ่งได้หลายกว่านำแม่ตู้เจ้าอีกนะอ้าวลูกอะ
เอาไปซื้อขนมเด้อ
อ่าไปซื้อขนมเด้อนี่จุบอยู่บ่นี่อ้าวนุบก่อนแหละลูก
นบเอานบเอา
นุบก่อนเออ
เออ
อาทุอยู่ดีมีแหงได้
ถูกเพิ่นได้
ขอบใจเป็นบ่หั่นน่ะขอบใจเป็นบ่
ขอบใจ
ขอบใจ
เว้าดูหั่น
เพิ่นได้ เว้าก่อนได้
ขอบใจ
ขอบใจ
ขอบใจกระทุน้ำเลย
อย่าแอวเด้อบัดนี้เด้ออย่าแอวเด้อ
โดยค่ะ
เข้าโรงเรียนน่ะบ่หั่นน่ะ
ยัง
ยัง
อืม
เว้ายังบ่เท่ง
โดย
อ๋อจักปีแล้วก็สี่ปี
ปีสิ สี่ปีว่านี่
สี่ปีแล้วโดย
โอ้
สี่ปีเนาะ
โดย
อืมๆๆ
เขาว่าอย่าให้เพิ่นเข้าเพิ่นจักอย่าเอาเปลือกไปส่ง
ไปเพิ่นไม่ได้ผู้เบิ่งแบบนั้นน่ะโดย
อ๋อ
ไปรับไปส่งก็ยากแบบนั้นโดย
อืม บ่มีรถมีรางเนาะลำบาก
โดยบัดเพิ่นก็ยังเว้าไม่อ้อย้านยากเพิ่นอีโดย
อืม เก็บไว้ซื้อนมเด้อลูกเด้อมันหลายใบโพดบ่หั้นน่ะ
เอาไว้หนึ่งบ่
เออ
เขาไปนั่ง
ซื้อขนมเด้อมื้อนี้เด้อ
พอมาแต่เทื่อก็อ่าพอแต่น้องดำเพิ่นเนาะ
โดย
โดย
ก็คือสิบ่พ้อแม่เพิ่นจักเทื่อเนาะสมมุติเนาะ
อืม โดย
โดย
ดีใจบ่แม่
มื้อนี้ก็
ดีใจได้ลูก
โดยดีใจ
ดีใจ
ดีใจแหล้วเนาะ
ตะกี้นั้นมีแต่ให้กับให้แหละ
โดย
อืมกลุ้มใจบ่แม่
โอ้ยแบบภูมิใจไปก็จนว่า
คิด คิดหลายทั้งนั้นคิดต่ำเสือเลยก็ไม่เจอ
คิดหลายรถเย็บมาคีนเย็บยังแล้วก็เจ็บ เจ็บเลยถ้าปานนี้
แม่หั้นใด
อืม
โดย
โอ
ความทุกข์แม่ตะกี้ก็ต้องแต่ข่าวเป็นสาวกำลังซ้อนสาวก็จนมืองออันนี้ไม้ไว้ตำเข้า
้ อื
ทุกข์จนตลอดมาเลย
ม โอ้ตั้งแต่ตั้ง
อืม
ทุกข์ตั้งแต่น้อยจนเฒ่าเลย
แต่ โดย
โอ้
จนไม้มือไว้พุ่นแหละ
อื
อืม
ม
หาบก็จนหันแค้นขนอหั่นเด้
อ
โดยโดยื
ม
แค้นก็จนขนอหาบ
จะเป็นแป้วเป็นบาดเบิดเลยเนาะ
โดย
โดย
ถกเด้
เออ ลำบากใช้ตู้พ่อใช้สานี่แม่
พ่อนั้นไปอันนั้น ไปให้โง่
อ้อหนา
อ๋อ
โง่ตัว
โดย
ไปนะ
นึงเลี้ยงโง่ตัวเดียว
งัวตัวเดียวนั่นแหละหมด
อืม
อ๋อ
เหือนหมดชานโดย
อ๋อตัวหนึ่ง
โดย
โดย
อืมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าสิได้เนาะบ้านนอกคอกนาเราลำบาก
โดย
โดย
ก็สาธุบุญคุณอยู่เนาะทางสาวมุกดาก็ที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยที่ว่าเราได้
โดยก็สาธุผู้ข้าก็ดีใจ โดย
เผยแพร่วิดีโอออกไปก็เป็นห่วงทางครอบครัวน้องดำเพิ่นเนาะ
โดย
อ่าคือทางตู้แม่ตู้พ่อนี่ก็เฒ่าแล้วเนาะก็จักสิไปหาพี่สังเนาะบ่ท่า
โดย โดย
เอ
โดย
อ
คันจะไปรับจ้างรับบายเพิ่นก็มิเอาเฒ่าแล้วโดย
แม่นแม่นเพิ่นก็ว่าขออนุญาตถามอันตู้แม่นี่จักปีแล้วหั้นแม่
อายุหกสิบได้หกสิบปลายปลายมันจักทะลุบ่จื้อ
อ
อืืม
มตู้พ่อได้สะฮอดบ่70
จังว่านั่นแหละของคนตะกี้แล้วพ่อแม่บ่ได้จดไว้
เฒ่าหกสิบคือกันโดย
โอ้
มีแต่อันมีแต่สามุกมีแต่สิไดเพิ่นเว้าแต่คนตะกี้เจ้าถามอยู่บ่ถ้าซานเพิ่นถามคนอยู่ในบ้านในสมุกเกิดปีทางให้เพิ่นว่าทางให้ไปจักปีใดมานี่ทางให้ทุกปีบัดนี้สามุก
ผู้เฒ่าบ้านเราเนาะเออ
เกิดอันนั้นเกิดปีจับกบจับเขียดว่ะอันนี้ว่าจับทุกปีบัดนี้
ไผพาเขาบอกเขาบ้านเนาะเว้าไปจั่งซั้นโอ้
โดย เพิ่นเว้าไปทุกที่นะ
เออเพิ่นบ่จักเนาะ
โอ้ยบ่
โดย
อืม
รู้จักอันมันบ่
ก็
อืม
จื้อพ่อแม่เพิ่นบ่ได้จดไว้
ก็ แต่กี้เนาะแม่เนาะ
โดยแต่
อืม
ได้ยินแต่เพิ่นเว้าว่าเกิดปีเพิ่นเลยก็
กี้เพิ่นคลอดก็ไม่ได้คลอดโรงหมอคือบ้านเราเนาะ
โดยแบบ
อืม
ไล่แบบอยู่ดินอยู่รอนไปแล้วได้สมุกเลยแต่กี้
อันนี้คลอด คลอดในโรงหมอบ่ซั้นเนาะน้องน้อย
โดย เจ็บท้องแล้วไป ของแนวแม่ก็เฒ่าแนวนี้มีก้าละสองคน
เออ อื
โดย
ม
อืม
ไปแล้วก็อ้อเลยเพิ่นก็ไม่ได้อ้อยากโดย
โอ้ไข้ โอ้ไข้อยู่เนาะก็บ่ได้ยาก
โดย
โดย
บ่ได้ยากได้สาธุบุญคุณ
ปานใดจ้ะ เออไข้อยู่ไข้อยู่
แม่เพิ่นจ้อยๆแบบนี้ เป็นนะหนงมันแดงของมันเป็นแป้งอยู่เด้
อืม อืม
โดย
แล้วน้อยได้แต่ให้
แล้วต ตอนนี้หั้นน้องน้องได้หาหยังมาทาอยู่บ่ซั้นน่ะ
ผู้ข้าก็ท่าหาไม้นั่นแหละโดย
ทารากไม้โอ
โดย
อืม้ บัดนี้ให้ทาตัวนี้ก่อนเนาะสมุกเนาะ
คันว่าเราเราบ่ยากบ่ซาหยังว่าลองลองไปเป่าแบบคือหมอพื้นเมืองเพิ่นเพิ่นอันรักษานี่บ่
โดย
โดยเนาะ
ทา
โดย
อย่าแบบคือเป็นเป็นฝีเป็นหยังคือเพิ่นเว้าหั้นเด้
โดย
แต่ก็ให้ทาตัวนี้ไปก่อนสมุก
โดย
อืม
เออเพิ่นว่าให้ทาแนวใดก็สมุก
ทาทุกๆสองชั่วโมง
โดย
อืม
อืม
โดย
ลองลองทาลองเบิ่ง
โดยคันว่าผู้ข้าเซาไข้ก็
อืม
ผู้ข้าก็สิไปถามร้านยานั่นน่ะโดย คันว่าหมดน่ะโดยก็ขอบมกขอบใจที่เพิ่นเอามา
เพิ่นแนะนำหาสมุกเนาะ โดย
โดย
ทางสาวมุกดากับบ่าวทาก็สาธุ
โดย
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 ก็ลองลองทาเบิ่งเนาะ
โดย ข้าก็ดีใจอยู่หลายโดย
อืม เอาให้ดีให้เซาไวๆเนาะบัดนี้บ่ต้องคิดกุ้มอกกุ้มใจดอก
โดยก็สาธุ โดยก็สาธุ
ก็รู้สึกว่าช่วงนี้ก็มีมีหลายๆช่องอยู่เนาะเข้ามาแล้วก็
โดยโดย
โดย
อ่าได้รับการช่วยเหลือหลายอยู่
โดยเพิ่นก็มาช่วยเหลือหลายอยู่ก็สาธุผู้ข้าดีใจโดย
อืม
อันขาน้อยไปก็ปรึกษาอยู่ว่าในเวียงจันทน์นี่ก็เลยเพิ่นเว้าว่า
โดย
อืมห้านอัน150บ่150อันห้านบ่ในได้อันเพิ่นเว้าว่าโปอันหนมดีนั่นนะ
อ
อื
ม
พัน
ม
เป็น
ยังสมุก
บ่บ่เบิ่งขออนุญาตถามน้องเพิ่นอันช่วงที่เจ้าเป็นนี่เป็นแต่คนแรกเพิ่นบ่น้องน้อยเป็นคนที่สอง
คันเว้าเรื่องได้ลูกนี่บ่ก่อนก่อนได้ลูก
ก่อนได้ลูกอีก
ก็ เพราะว่าอันผู้นี้น่ะผู้ข้ายังไม่ทันเป็นเริ่มมาถือผ้าผู้นี้ผู้ข้าเป็น
หรือว่าช่วงอันแบบว่าอันเฮาเฮาเป็นแม่ลูกอ่อนแล้วแบบว่าแป้งนมมันบ่แตกบ่นางวะ
จังว่านะ
เพราะปกตินี่เพิ่นต้องบีบให้มันแตกบ่ได้เดะแม่
เพราะว่าผู้ข้าเป็นได้สองเดือนแล้วก็จั่งได้ถือผ้าผู้นี้น่ะนะโดย
อืมย้านแบบอิหยังก้อนเนื้อมันกะล่อนกะล่อนทางในบัดนี้เราเป็นแม่ลูกอ่อนปกติแบบเราต้องบีบต้องนวดมันให้มันแตกบ่ได้เดะบัดนี้ผัดอันนี้เราย้านย้านมันบ่แตกหั้นนะบ่ท่า
อืม
อืม
แล้วบัดนี้บัดลูกกินนมกินหยังย้านมันแบบกะล่อนมาเลยหั้นนะแล้วบัดนี้มันเป็นแผลเดะบัดนี้
อืม
ตอนแรกเพิ่นก็เป็นก้อนนั่นแหละเป็นก้อนแบบนี้นั่นแหละโดย
ก็ อืม
มาแล้วเพิ่นเป็นก้อนยาเป็นก้อนเพิ่นแข็งขึ้นน่ะนะ
โอ
แล้วเจ็บ้เจ็บผู้ข้าก็เมื่อก่อนก็พอได้แต่กินหืดกินยาอัน
อืม
พารา ยาพารากับ
กินยาแล้วเซาบ่น้องบัดนี้
ตานเซอร์ ก็ไม่ได้เซาเพิ่นก็
มันเทาอยู่บ่
บ่บรรเทา
บรรเทาโดย
อืม
อืม เคยบ่แบบเจ็บกองก้นก้นมันเคยอยู่บ่
ก็เว้าก็เจ็บก็เจ็บจนไข้พู้นแหละ
อ
กินยา
อืมเจ็บจนไข้
ืม
โดย
ขึ้นเนาะ
บางเทื่อเพิ่นขึ้นแรงก็เจ็บจนไข้
เคยบ่แบบแบบเจ็บแรงจนกลิ้งไป
อ้าว
นอนลอยโดยเคยโดย
กลิ้งแบบนอน อ๋อ
เป็นแรกๆนะไข้ห้ามื้อห้าคืนก็ไม่ยอมดี
อืมป๊าดโต
โดยกินยาไป
อืมโดยโดยเนาะ
ถือว่าหนักอยู่ได้อันตรายได้เป็นน้ำนมนี่บ่ทาจะว่าบ่อันตรายบ่เนาะ
โดย โดย
โดยโดย
อันตรายเดะดีได้ยังที่ว่าอันบ่แม่นอันมะเร็งเต้านมคือเพิ่นว่าเนาะ
โดย
คันเป็นมะเร็งเต้านมหั้นย้านเดะตัวนั้นน่ะอันตรายตัวนั้นเนาะ
โดย แต่ก็สาธุไปโกดกับเพิ่นก็ว่าไม่แม่นโดยข้าก็
อืม
ยังมีอุกใจไปละคันเพิ่นว่ามะเร็งแฮ่งอุกใจไปหลายกว่าอีกโดย
แม่นล่ะคันมะเร็งนี่ต้องผ่าตัดเดะเนาะผ่าตัดก็แฮ่งใช้เงิน
โดย
หนึ่งมาโดยใช้เงินหลายก็
หลาย ก็มีแต่ว่าเราพยายามกินคาร่ำเด้อน้องเด้อกินคาร่ำแล้วก็อันรักษาแบบนี้เอาถ้าว่าเว้าบ่แน่ลางเทื่อเรากินบ่คาร่ำผัดปะเลยชะเชยผัดเป็นมะเร็งไปได้เนาะแม่
โดย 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 โดย
มันเป็นแผลเดะทางในน่ะ
อืม
โดย
เป็นแผลทางไหนนะอุกใจแต่ยันเป็นแผลทางไหนนะ
อืม บัดนี้หามื้อใดถ้าไปต่อยาน้องบัดนี้
ก็ยายังเหลือห้าสามมื้อ
โอ
สี่มื้อนี่โดย
้ก็บ่เกิน
ยาเหลือสามมื้อ
ไปต่อวางนี่เด้
สองสามมื้อ
โดยสองสามมื้อ
วางแล้วบุญ
อืม
ไปต่อวางแล้วบุญนี่
โดย
โดย
โอ้ยอีกบ่กี่มื้อก็ได้ไปแล้วเนาะเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งต่อเทื่อหนึ่งว่าซั่น
โดย โดย
ก็คือสิไปต่อมาบัดนี้แหละกินเนี่ยถ้ามันไข้แล้วก็ก็สิไปต่อไปเรื่อยบ่เนาะ
โดย คันว่าไข้แล้วก็คันว่าเราหาเงินแบบได้ไปหาเงินหาคำแหน่ก็พอได้เงินก็จะต่อไปจนดีนั่นแหละโดยคันดีแล้วก็โดย
แต่ว่าแต่ว่าอันรู้สึกว่าหลังต่อมานี่คือดีขึ้นแล้วอยู่บ่เนาะ
โดยกินข้าวก็แซ่บขึ้นน่ะนะโดย
โอ
เต้ากระโตกระต่างได้ตะกี้
้
โดย
จ้
แม่นๆช่วงนางมาแรกๆน่ะเนาะ
โดย
จ่อยเนาะ
จ่อยแรง
น้องเพิ่นเว้าจนบ่ออกสมุกเอ้ย
โดย
กับ
ช่วงน่ะ
กับเป็นนำช่วงที่ว่าเพิ่นคลอดลูกใหม่บ่ว่าท่า
โดย
เนาะ
กับตอนนั้นเรามาเพิ่นคลอดลูกได้ห้ามื้อบ่
โดยว่าอั่นเพิ่นจนบอกว่าให้น้องเว้าแรงๆแน่เนาะน้องเนาะช่วงนั้นเนาะ
โดยโดย
น้องเว้าค่อยแรงกว่านี้เด้สมุกเอ้ย
โดย
โดย
เอาๆดีแล้วเนาะก็
โดย
โดย
ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเบิดทั้งแม่ทั้งลูกหั้นแหละทั้งตู้แม่นำ <laughs> สู้ไปแล้วเฮ็ดแนวใดซั้นเนาะ
โดยก็สาธุโดย โดย โดย โดย
อืมก็ยังดีอยู่ที่ว่าอั่นมีช่อง YouTube หรือว่าผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยเนาะ
โดย โดย ก็
โดย
คันคือว่า
ซั้นก็โดย
บ่มีนี่โอ้ย
โอ้ยให้อยู่คุมื้อขน้อยผู้เป็นแม่
โดย ก็คือว่าตามลำพังไปนั่นแหละโดย
บ่จักสิเรื่องข้าวเรื่องน้ำเนาะค่าใช้จ่ายค่าหืดค่ายา
โดยแล้วก็หลายอย่าง โดย
ทั้งให้ทั้งห้องแล้วขน้อยผู้เป็นแม่จักสิหาในใส่ให้ลูก
บัดนี้อยู่บ้านเราบัดหาเงินสั่วสิ
อืมบ่จักเนาะจักแนวเฮ็ดเนาะ
โดย
ได้เป็นสี่ซาห้าแสนเนาะสี่ซาห้าสิบก็โอ้ยลำบาก
โดย คันได้มาด้ามแสน
ซ้ำบ่ตื่นประทูตาก็บ่อยากเห็นหูเห็นเหิงไปเลยเนาะ
คันเราไปซื้อข้าวเซ
อืม
เฒ่าหลายเลย
ข้าวพันแพงๆเนาะซุมื้อนี้
โดย
นี่ก็สอบ700,000 แพง
โดยโหลหนึ่งก็15,000แล้วเดี๋ยวนี้ซื้อเป็นโหลนะโดย
อื ม ข้าวก็แพงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้เนาะอิหยังก็แพงหมดเลยเดี๋ยวนี้นั่นเว้าซะอ่าจั่งซี้ซะเนาะมันไปไปตามเงินเนาะมีหยังก็แพง
โดย โดย โดย
บัดนี้หั้นกินกบกินเขียดบ่เนาะ
โดยกินกบโดย
กินไปแบบนี้เด้เนาะ เออ
กบสิบ่ได้คาดมือดอกกบนี่
อืม
บ่มีก็ซื้อเอา
เห็นเพิ่นมาก็ขายก็ซื้อเอา10,000 20,000
พันสิบ
อืม
โดย
พันก็คุ้มสองมื้อ
นางว่าอันคือสิหลายเติบอยู่เนาะเพราะว่าอันตามบ้านนอกเรานะ
โดยเพราะว่า
คือสิพอกินอยู่เนาะ
โดย ช่วงนี้ก็
10,000 20,000ก็คือสิ
โดย
ก็พอได้กินแต่กบมันแหละเนาะแม่เนาะ
พอกินอยู่
โดยบางเทื่อก็ไปหาเอาปลา
ช่วงนี้
อืม
ฝนตกก็หาเอาปลา
บ่ได้บ่ทาคันคือแบบว่าอาหารของธรรมชาติบ้านนอกคอกนาเราหาได้ซี้น่ะ
โดย
ธรรมดาอยู่พอกินอยู่เนาะแม่เนาะ10,000 20,000ก็โอเคอยู่ได้
โดย
คันคือแบบเป็นของที่ว่าอิหยังเป็นซี้นเป็นอันนั้นน่ะแพงอันนั้นน่ะ
โดย
อืมเอาซั้นจั่งใดก็ให้ดีให้เซาไวๆเด้อน้องเด้
โดยก็สาธุโดย
อเนาะอ่าเอาไว้
ทางเราทั้งสองคนก็
กลับก่อนเนาะบ่าวทา
โดย
โดยก็สิได้กลับก่อนเนาะบัดนี้
บัดนี้ อันนี้ก็สิรอได้แม่รอฝนถ้าฝนเซาแล้วจั่งได้มาหาแม่นะ
โดย โดย ก็โอ้ยสาธุเห็นเพิ่นมาก็
จนสวยรอนะ
โดย
ดีใจหลายๆ
เออ
โดย
ดีใจ
ขอบมกขอบใจโดย
โดยๆอาให้พู้นแหละมื้อหน้าฟ้าใหม่ก็สิเข้ามาหาใหม่เนาะ
โด
อา
ย
มื้อนี้ก็ทางอ่าลูกก็สิได้กลับก่อนบัดนี้พู้นแหล้วไปเวียกทางหน้าต่อ
โดย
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 ไปตลอดเลย
โดย เดินทางปลอดภัยเด้
โดยเอาๆบัดนี้
ทางปลอดภัย
อโดย
โดยขอบใจหลายๆ
เด้ อ
โดยผู้ข้าก็ขอขอบมกขอบใจอีกเทื่อหนึ่งเด้อ
เนาะ
ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสาธุ
โดยน้อง สาธุเนาะบัดนี้เนาะบ่าทาไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อแม่เด้อเนาะ
โดย โดย โดย
อ่าสำบายดีเด้อเบิดซุผู้ซุคนเนาะโ
สบายดีโดย
ผู้ผู้คนเด้ออยู่ดีมีแหง
ดย โดย
โดย
อ่าเป็นลูก
อ่ะบาดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนก็ขอให้ผู้ใหญ่อ่าอยู่ทางฝั่งไทยเนาะขอให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเด้อผู้ใหญ่ให้มาส่ำนี้ก็ขอให้ไหลกลับคืนหาร้อยเท่าพันเท่าเนาะสิเฮ็ดธุรกิจการงานอันใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเด้อแล้วก็ท้ายนี้ขอให้อ่า ผู้ใหญ่ใจดีขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะอ่าปราศจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้อายุมั่นขวัญยืนพอแต่ความสุขความเจริญเด้อเนาะแล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะที่ว่าเพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจทางสาวมุกดาเป็นสะพานบุญให้กะทางสาวมุกดาค่ะว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี